สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผม Ultra 7 11 นะครับ วันนี้จะมารีวิวปืน เป็นปืนกระบอกแรกที่ผมซื้อมานะครับ ตอนที่ซื้อมาจริงๆนะ กล่องอันนี้เป็นกล่องที่ใส่ปืนมา ส่วนเนี้ยร้านปืนแถมให้นะครับ เห็นกล่องนี้บางคนอาจจะเดาได้แล้วว่านี่คือปืนอะไรนะครับ ก็ถ้าคิดว่าเดาถูกก็ยินดีด้วยนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ นี่คือปืน Les Baer หรือชาวบ้านเรียกว่า Les Baer หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกกันว่าพี่หมีนะครับ ก็คือ Bear นะเขาเรียกพี่หมี นี่คือ Les Baer Monolith Heavyweight ชุบ Hardchrome นะครับ รับประกันกลุ่มที่ 1 นิ้วครึ่ง ระยะ 50 หลานะครับ นี่คือตัวนี้เลย นี่คือด้านหนึ่ง ด้านซ้ายของปืนนะครับ ส่วนนี้คือด้านขวาของปืนนะครับ ค่อนข้างเงางามทีเดียว นี่ก็คือปืน 1911 นะครับ ถ้า จะรู้จักกันดีอยู่ก็คือปืนทหารมาตั้งแต่ปี191 พ.ศ. 1911 นะครับ อยู่ยงคงกระพันมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 1 มาละ นะครับ แต่อันนี้รูปร่างจะแตกต่างไปจากต้นฉบับ คือคางเต็มนะครับ ตัวนี้คือคางเต็ม ช่วยในการถ่วงน้ำหนัก กล้องไม่ซูมเว้ย ซูมละนะครับ ในการถ่วงน้ำหนักในการยิงนะครับเห็นไหม ติด 1911 คางตรงนี้จะเว้านะครับ ที่แถมมาด้วยก็คือแมกกาซีน 2 อันนะครับ นี่คือแมกกาซีนที่แถมมา ตัวพลาสติก ตรงตัวป้อนกระสุนเนี่ย ลิ้นป้อนกระสุนเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่เหล็กเหมือนของโคลต์ หรืออะไรก็ตาม ตัวนี้มีตัวรองส้นแม็กนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนี่คือกล่องที่แถมมาจริงๆ มีอะไรกันบ้าง จริงแล้วประกับเนี่ยเขาแถมมา เป็นไม้โคโคโบโลนะครับ สีค่อนข้างจะออกแดงน้ำตาลหน่อย ก็สวยดีนะ แต่ว่าผมอยากเก็บเอาไว้ ไว้ใช้ หรือว่าไงก็ตาม ดูสวยงามเกินกว่าจะเอามาลุยๆกันนะฮะ จริงปืนนี้ก็ไม่ใช่ปืนลุยเท่าไหร่เป็นปืนยิงเป้านะครับ แต่ก็ ปืนกระบอกแรกเนาะ ผมก็เห่อหน่อย ยิงค่อนข้างเยอะ ก็ตอนนี้ก็ผ่านไปน่าจะสัก600 กว่านัดได้แล้วมั้งครับ ก็ในระยะประมาณ 3 ปี ซื้อใน 2016 คือก็ไม่เรียกว่ายิงเยอะครับ แต่ว่า ก็เยอะในระดับผมอะเพราะผมก็เงินทุนก็จำกัด แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วย <laughs> ส่วนอันนี้คือประกับที่ ซื้อมานะครับ ของ Wilson Combat เหมาะกับ 1911 อันนี้ราคาที่ไทยก็สักน่าจะ 3,000 กว่าถึง 4,000 กว่านะครับ ก็อันนี้ฝากรุ่นน้องซื้อที่ตอนเขาไปเที่ยว ประเทศต้นฉบับปืนก็คืออเมริกา USA นะครับ ก็ราคาถูกกว่านิดนึง โอ้ ขอโทษครับ ครับผม คราวนี้ ดูส่วนสำคัญเนี่ย นอกจากสิ่งที่ได้มาคือประกับไม้แล้วเนี่ย ไอสิ่งที่ได้มาในกล่องมีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยดีกว่า นะครับ ก็จะมี นี่คือเป้ากระสุน นะครับที่เขาบอกว่าเขายิงที่50หลา โดยการจับโดยเครื่อง Ransom Race หรือว่าเครื่องจับยิงนะครับไม่ใช่ยืนแอนพุงยิงกันคงไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแหมคนอะไรจะแม่นขนาดนั้น50หลาได้1นิ้วครึ่ง แล้วก็ปืนตัวนี้เขาบอกเป็นปืน custom ก็คือทำมือนะครับแต่จริงๆเรียกว่าน่าจะเป็นกึ่ง custom ดีกว่าเพราะว่าไม่ได้สั่ง ทำตามสเปคที่เราต้องการทุกอย่างหรอกเขาก็ทำแบบการตลาดหน่อยนะ อันนี้คือตัว arm ก็ยังไม่ได้ติดเสื้อตัวไหนนะครับก็เก็บไว้ก่อนไม่มีอะไร ส่วน2อันนี้ ตัวนี้ก็คือ ใบรับประกันจากคุณ Les Baer เป็นประธานบริษัทนะครับหรือว่าคุณ Les Baer นั่นแหละเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ เป็นรับประกันว่า นี่คือ ปืนที่ได้รับ ได้ทำการ manufacture เรียกว่าไงดีล่ะ การ พิวมันออกมาหรือการสร้างมันออกมานะครับ ด้วยกลุ่มกระสุนที่1นิ้วครึ่งที่50หลาจริงๆเซ็นรับประกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรูปสัญลักษณ์ของบริษัทเขานะครับก็คือ เป็นตาคนตาลุงคนนี้มีหนวด ยิงด้วยปืนที่มันมีล้ออะไรเงี้ย ตอนแรกผมก็ดูไม่ค่อยออกหรอกมันอะไรพอเล่นปืนมาสักพักนึงก็จะรู้ออกอ๋อ มันคือ1911นั่นแหละติดบูสต์ติดนู่นติดนี่ปืนซิ่งแล้วเกินแหม นะครับ อันนี้เป็นลายเซ็นของช่างทุกคน ซึ่งมาร่วมเซ็นใน certificate นี้ว่าเขาทุกคนได้ร่วมกันกระทำจริงๆว่าทั้งตะไบนู่นตะไบนี่อะไรก็ตามนะฮะจะมาเซ็นในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนอีกอันนึง คืออะไรเอ่ย นี่ก็คือ manual ในการถอดประกอบหรือ field strip นะครับของ 1911 ของตัวนี้ Les Baer ก็ อันนี้ก็เปิดมาก็เลยมีรูปประแจ boost การถอด boost เลยนะครับซึ่ง ก็ถูกของเขาแหละผมไม่เคยถอดมันด้วยมือเปล่าได้เลยไม่ว่าวิธีไหนก็ตาม บางคนก็จะบอกว่าให้ลอง magazine กดลงไปที่ recoil spring ที่หลอดบังคับ spring บอกโอ้โห ถอดยังไงก็ไม่ออกสุดท้ายก็ต้องใช้ boost เคยไปให้ป้าที่สนามยิงปืนถอดเขาก็บอกว่าโอ้มาอีกแล้วไอ้ตัวเนี้ย boost รูดไปหลายลายละ ก็ค่อนข้างแน่นนะครับจริงๆเดี๋ยวจะมารีวิวตัวปืนให้ดูก็ดูในนี้ก่อน ก็เป็น field strip ทั่วๆไปนะครับก็เหมือน1911แหละครับไม่ได้วุ่นวายอะไร เพียงแต่ความลำบากมันอยู่ที่ความฟิตแน่นนะครับตอนแรก ทางร้านก็แนะนำว่าให้ลอง run-in ไปก่อนสัก2กล่อง ลูกจริงด้วย ไม่ต้องล้างไอ้เราก็ตอนซื้อปืนใหม่ๆก็ประมาณว่า ตกจริตอะเนาะรีวิวอะไรก็ขออนุญาตเช็คความปลอดภัยก่อนนะครับ ไม่มี magazine ไม่มีกระสุนในรังเพลิง ปลอดภัยครับ ก็ตัวนี้เป็นปืนในตระกูล 1911 อย่างหนึ่งนะครับ ก็จะแตกต่างก็คือมีลักษณะคางที่เต็ม ปกติ 1911 จะเว้าตรงนี้ เส้นสายลายเส้นอะไรก็แตกต่างนิดนึง เป็น 1911 ค่อนข้างรุ่นใหม่ อันนี้เหมาะกับการยิงเป้านะครับ ปืนก็ชัดเจนว่าเหมาะกับการยิงเป้า มีความฟิตแน่น ศูนย์เอ่ย อะไรเอ่ย ก็ ชัดเจนครับ เป็นปืนยิงเป้า ลักษณะผิวเนี่ยเป็นเหล็กชุบ Hardchrome สีเงินอร่ามเลยนะครับ ก็จะเขียนข้างนี้ชัดเจนว่าขนาดกระสุน .45 ACP หรือบ้านเราเรียกกันว่า 11 มม. ไม่ใช่อาวุธสงครามนะครับ ชัดเจนผมขอได้ คนประชาชนทั่วไป ผมไม่ใช่ทหารอะไร คนธรรมดาก็ขอได้ ข้างขวาเนี่ยจะเขียนว่า Baer Custom เขาบอกว่าของเขาเป็นปืน Custom แต่ผมเรียกว่าน่าจะเป็นกึ่ง Custom มากกว่า เป็น Factory Custom ไม่ใช่ว่า Custom Made แท้ๆ เพราะว่าสเปคเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาล็อกมาแล้ว ไม่ใช่ว่า ผู้ซื้อจะสามารถแต่งเติมอะไรที่ตัวเองต้องการได้แบบที่ต้องแบบเขาเรียกว่า สนอง need อ่ะ อันนี้ก็คงไม่ใช่ เป็นสเปคที่เขามีอยู่แล้วเพียงแต่ถูกใจเราอ่ะเราก็ซื้อรุ่นนี้มานะครับ ตัวนี้จะ มีคางเต็มเพื่อถ่วงน้ำหนัก ระบบบริหารทั่วไปก็จะเหมือน 1911 ครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ 70 จะไม่มีสมอล็อกเข็มแทงชนวน เป็นยังไงก็เดี๋ยวจะไปให้ดูตอนถอดประกอบแล้วกันนะครับ ประกับเนี่ยไม่ใช่ประกับที่แถมมา อันนี้เป็นแม็กประกับ Wilson Combat ที่ซื้อมาใส่เอง ประกับที่แถมมาเป็นไม้โคโคโปโลสีแดง อันนี้เก็บไว้ถนอมหน่อยถนอมหน่อยนะครับ เรามารู้หลักการทำงาน 1911 คร่าวๆหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ปืน 1911 ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ครับ ก็อย่างเงี้ยเส้นสายลายเส้นเนี่ยไม่รู้จะเรียกยังไงอ่ะ มันก็คลาสสิกอะเนาะ อันนี้เป็นแมกกาซีนแถวเดียว ก็คือบรรจุได้ประมาณ 8 นัด ก็แมกกาซีนของ 1911 ก็จะประมาณ 7-8 นัดนะครับ แมกกาซีนที่แถมมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ลิ้นป้อนกระสุนก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีแม็กรองส้น มีให้มาให้เลือกด้วยกัน 2 อัน อันนี้คือขนาดกระสุนของ 11 มม. นี้เป็นลูกซ้อมของ a z o o m ลูก dummy นะครับ 1911 เนี่ยเป็นปืน Single Action ซึ่งต้องมีการขึ้นลำให้นกง้าง ให้กระสุนอยู่ในรังเพลิง จึงจะสามารถยิงได้นะครับ ปืนค่อนข้างแน่น ก็อยู่ในสภาพเนี้ย ถึงจะสามารถยิงได้ เห็นไหม แต่ถ้าสภาพอื่นเนี่ย ยิงไม่ได้ ไม่สามารถทำเหมือนลูกโม่ที่เป็น Double Action หรือว่าปืน Double Single Action อื่นๆที่สามารถ ง้างนก สามารถยิงกดไกให้นกง้างแล้วยิงได้นะครับ ตัวมันเนี่ยมีความปลอดภัยที่ ค่อนข้างมาตรฐานก็คือ 1 มีเขาเรียกว่าหลังอ่อน หรือว่า grip safety ก็คือต้องกำ เต็มๆอย่างนี้กดลงไป ถึงจะสามารถกดไกได้ไม่งั้น ถ้าไม่กดตรงนี้ กดไกไม่ได้นะครับ กดไกไม่ได้เลย แล้วก็ safety อีกอย่างของมันก็คือ แล้วแต่ condition นะครับ ถ้าเราขึ้นลำ กระสุนแรงเพลิงนกง้างนี้ เรามี manual safety เรียกว่า thumb safety อันนี้มี 2 ด้านนะครับ มี 2 ด้าน เหมาะสำหรับคนถนัดซ้ายอย่างผมเลย สามารถบริหาร safety ได้ 2 มือ ก็ถ้าขึ้น safety ก็ไม่สามารถยิงได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่า half cock นี่ ถ้าสามารถเอากระสุนในรังเพลิงได้ แล้วก็ง้างนกมาครึ่งทางเนี่ย ก็จะกดไม่ลงนะครับ ซีรีส์ 70 จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าซีรีส์ 80 จะสับลงมาได้ แต่นกสับจะเบามาก ส่วนไม่ ไปทำให้เข็มแทงชนวนมีการพุ่งลงไปเพื่อจุดระเบิดที่แก๊ปกระสุนนะครับ นี่ก็คือเรียกว่า half cock ถ้าจะยิง ก็ง้างขึ้นมาแล้วก็กดยิงโป๊ะลงไป อีก condition หนึ่งก็คือไม่ต้องขึ้นลำไม่ต้องอะไรเลย เวลาชักขึ้นมาก็ค่อยขึ้นลำ แต่อันนี้ค่อนข้างยาก เพราะว่าปืนผมเนี่ยค่อนข้างแน่นมากเลยนะครับสำคัญก็คืออยู่ที่นิ้วนี่แหละ ถ้าไม่เข้ากลุ่มกันสักอย่าง มันจะไปยิงยังไงนะครับ ก็มาดูทั่วๆไปของตัวปืนนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กชุบ hard chrome สีเงินสดใส แล้วก็ ตรงลายกันลื่นเนี่ยของ Les Baer จะทำมา2ฝั่งไอ้2ข้างหน้าข้างหลังเลย ซึ่งตัวต้นฉบับของโค้เนี่ยจะมีแค่ข้างหลังอันเดียวไว้ดึงขึ้นลำนะครับ ดึงตัวกันลื่น หรือจริงๆเราจะดึงตรงนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่คุณถนัดแล้วกัน แล้วก็ตัว magazine ไอ้ตัวปลด magazine เนี่ย ก็ค่อนข้าง จะสูงนิดนึงก็ไม่สูงมากขึ้นไปเนาะ ตัวกันลื่น ตรงนี้ค่อนข้างถี่เลยข้างหน้าข้างหลังนะครับ เซาะร่องกันลื่นแบบถี่มาก อันนี้ตัวนี้แถมบอลแม็กมาให้ด้วยนะครับ โอ้โหผายปากเพื่อง่ายต่อการใส่ magazine นะครับ ฮึบปั๊ว แล้วก็ศูนย์เนี่ยเป็นศูนย์ยิงเป้าชัดเจนมาก ดูสิ มีเหลี่ยมมุมที่จะเกี่ยวกับเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ไม่ใช่ปืนต่อสู้นะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ว่ายิงคนแล้วไม่เป็นไรนะครับ ก็อันตรายนะครับ แต่ว่า ศูนย์เนี่ยเหมาะกับการยิงเป้า ปรับได้4ทิศทางนะครับ ศูนย์สีดำไม่มีจุดอะไรมาให้รบกวนสายตาขณะยิงเป้า ตัวไกเนี่ยเป็นไกยิงเป้าเลย เพราะไก 1911 แต่เดิมมันจะตัน อันนี้มีรูนะครับ ลด น้ำหนัก เพื่อลดแรงเฉื่อยเพื่อจะปืนจะ มีการกระแทกอะไรไกจะได้ไม่มีน้ำหนักที่จะเคลื่อนไปนะครับ ตัวนกสับก็เป็นนกสับแบบคอมมานเดอร์นะครับ นกสับแบบเดิมเนี่ยจะเป็นแหลมๆ ตันๆเนี่ยเพื่อให้ง้างได้ อย่างดี อันนี้ก็ จะง้างก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เรียกไกคอมมานเดอร์เหมือนกัน เช่นเดียวกับลักษณะไกนกสับเนี่ยก็จะลดน้ำหนักนะครับ เจาะเซาะโป่งเพื่อลดแรงเฉื่อย นะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีสมอล็อกแข็งแทนชนวนเนี่ยสำคัญยังไงก็เดี๋ยวจะไปดูตอนถอดประกอบให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ดูปืนภายนอกไปก่อน นะครับ ลำกล้อง อันนี้เขียนว่า Baer ไม่ทราบว่าเห็นหรือไม่เอ่ย นะครับ จะเขียนว่า Baer 45 Match ซึ่งก็คือ เป็นศูนย์ยิงเป้า นะครับ ขอโทษอาจจะไม่เห็น เขียนว่า Baer 45 Match Match ก็คือ Match Grade ลำกล้องแบบ Match Grade นะครับ เหมาะกับการยิงเป้า ครับ ทีนี้เราก็จะมาดูการถอดประกอบของเจ้าปืนตัวนี้นะครับ เนื่องด้วยจากความฟิตแน่นของมันเนี่ย การจะถอดมันเนี่ยบางทีเราต้องมีตัวช่วยนิดหนึ่งเพื่อที่จะถอด bushing มันนะครับ ก็คือใช้ประแจถอดช่วยถอด bushing เวลาถอดก็กรุณาระวังไอตัวหลอดบังคับ recoil spring ด้วยนะครับ ครับ ก็จะเริ่มถอดให้ดู ก่อนอื่นก็เอาประแจบิด bushing เนี่ยบิดมันไปในทิศทางที่ตามเข็มนาฬิกา ระวังหลอด บังคับหลอดปิด recoil spring เนี่ยกระเด็นใส่หน้าด้วย อันนี้ค่อนข้างอันตรายมากเนื่องด้วยมีแรงสปริงนะครับ ที่อั้นเอาไว้อยู่ ค่อยๆปล่อยออกมา ฟืบ เท่านี้แหละครับ ก็จะดึงสปริงและก็หลอดออกมาได้ละเห็นไหมหนึ่งส่วนนะครับ ต่อมาก็ เจ้าตัวขากันค้างสไลด์ เนื่องจากสปริงเราหลุดไปแล้วเนี่ย มันก็จะง่ายที่จะ ดึงปืนนิดนึงนะครับ แต่นี้ก็ต้องใช้แรงหน่อยเพราะว่ามันฟิตแน่นเหลือเกิน เลื่อนรอยบากเล็กนะครับ ให้มาตรงกับขาคันค้างสไลด์ติเวลาค้างสไลด์เนี่ยขาคันค้างสไลด์จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราจะถอดเนี่ยให้เลื่อนมาตรงนี้ แล้วก็ดันมันออกมานะครับ ดันออกมาละ ดึงออกมาฟืบ ก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะตรงเนี้ย ทำปืนเป็นรอย เสียปืนกันมาหลายรายละ ตัวผมก็ใช้เล่น <laughs> เป็นรอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาอีกหนึ่งส่วน คราวนี้ลำกล้องเรา ก็จะสามารถ ดึงออกมาพร้อมกับสไลด์ เราจะดึงสไลด์ออกมาพร้อมกับลำกล้องได้เลย นะครับ ปุ๊บ หลุดไปละ ตัวนี้คือ หลอดบังคับ ตัวนี้คือ ตัว แกนบังคับ recoil spring นะครับ อันนี้เป็นอันสั้น Les Baer ให้อันสั้นมาก็บอกว่าเพื่อ มั่นใจว่าทำงานได้อย่างไม่ติดขัด ไม่จำเป็นต้องจัดระเบียบสปริงให้ตรงขนาดนั้น เขาว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าปืนมีความฟิตแน่นอยู่แล้ว ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไง จริงๆบางคนก็ชอบเปลี่ยนกลายเป็นหลอด เป็นแกนบังคับ recoil spring แบบยาว แต่อันนี้ผมได้มาแบบสั้น แล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ เมื่อตอนนี้โครงปืนคุณเป็นอย่างนี้นะครับ ก็งกง้างอยู่ก็เข้าเซฟไว้ก่อนแล้วกันเนาะ กันเหนียว จะได้ไม่เผลอเหนียวไกล โอเค ทีนี้มาดูระบบการทำงานภายใน ของปืนตัวนี้หน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมถอดลำกล้องให้ดูก่อน นี่ การจะถอดลำกล้องได้นะครับอ๋อหรือพูดไป ต้อง หมุน bushing มาอีกด้านหนึ่งก่อนนะครับเนื่องด้วยมันมีขาของมันเนี่ยเกี่ยวไว้อยู่ต้องหมุนมาตามทิศทวนเข็มนาฬิกานิดนึง แล้วเมื่อจะถอดเนี่ยก็ใช้ลำกล้องในการช่วย กระทุ้งนิดนึงไม่งั้นออกยากนะครับ ออกนะครับ ลำกล้องและ bushing นี่ก็คือส่วนประกอบ ในการล้างคร่าวๆนะครับจริงๆมันสามารถถอดภายในมากกว่านี้แต่ว่าเอายุ่งยากเกินไป ก็ ถอดแค่นี้ก็พอสามารถที่จะล้างได้ทั้งหมดแล้วนะครับพอล้างกันยิง นี่มาดูการทำงานของตัวพวกนี้ทั้งหมดว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นก่อนเลยผมอยากจะโชว์คือตัวลำกล้อง นะครับ ลำกล้องเนี่ยที่เขียนว่า Baer 45 Match เนี่ย ข้างในเนี่ยสีดำนะครับ รู้สึกจะทำด้วยสแตนเลส ลำกล้องจะทำด้วยสแตนเลสนะครับ นี่ สันเกลียว ตรงต้นรังตรงรังเพลิงนะครับมีการลบเอาไว้นะครับ เกลียวตัวนี้เวียนซ้ายนะครับอัตราครบรอบเนี่ยไม่แน่ใจ โอ้ลำกล้องก็ไม่ได้เช็ดล้างนาน ก็ดูเหมือนจะสกปรกแล้วเดี๋ยวจะเช็ดล้างนิดนึงก่อนจะเก็บ ถอดเก็บประกอบเข้าไปนะครับ นี่คือตัวลำกล้องนะครับ จะเห็นว่ามีเลข อยู่ตรงนี้ด้วย เท่าซึ่งจะ mark ให้ตรงกันระหว่างโครงปืนสไลด์แล้วก็ลำกล้องนะครับเพื่อให้รู้ว่าอันเนี้ยในการมีการปรับแต่ง fitting ให้เข้ากันเป็นชุดของปืนตัวนี้นะครับไม่สามารถใช้กับปืนตัวอื่นได้นะครับนี่ก็คือคุณสมบัติพิเศษของปืน กึ่ง custom มันหนึ่ง custom นะครับ คราวนี้มาดู ตัวสไลด์กันบ้างดีกว่า นะครับ ข้างในจะเห็นไหมครับว่าไม่มีสมอล็อกเข็มแทงชนวน นี่ก็คือปืน 1911 ซีรีส์ 70 นะครับไม่มีสมอล็อกเข็มแทงชนวน ซึ่งเราจะไม่ต้องถ่ายน้ำหนักไกมาเพื่อในการปลดล็อก สมอล็อกเข็มแทงชนวนซึ่งระบบเนี้ย ได้รับความนิยมในการยิงเป้าอย่างมาก แม้ว่าเข็มแทงชนวนเนี่ย จะสามารถ มีแรงเฉื่อยในตอนที่ปืนตกแล้วไปจุดกระแทก กระสุนในรังเพลิงได้แต่ว่าจริงๆพูดจริงๆมันก็ยากนะครับไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันต้องตกในจังหวะที่แบบว่าแหมมันพอเหมาะพอดีคือนกลงพอดีอะ แต่เพื่อความ safety บางคนก็ใส่ half cock ใช่ไหมพอลงมาเนี่ยกว่าแรงทั้งหมดก็จะถ่ายไปทำให้ half cock นกหักก่อนแล้วก็แรงจะเหลือน้อยไม่พอที่จะฟาดทำให้เข็มแทงชนวนพุ่งออกไปนะครับ ก็คือจริงๆมันก็ safe พอแล้วนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มีขอล้างปลอกนะครับซึ่งเวลา กระสุนขึ้นมาเนี่ยก็จะขึ้นมาแนวนี้ แล้วก็ เวลาสไลด์ถอยเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดึงปลอกกระสุนออกจากรังเพลิงนะครับ จะเห็นไหมครับตัวเล็กๆนี้ที่ผมชี้อยู่นะครับ รูนี้ก็คือรูเข็มแทงชนวนนะครับ รูเล็กๆเนี่ย ตรงนี้ก็คือรูเข็มแทงชนวน นะ เข็มจะพุ่งออกมานะครับ นี่นกสับตรงนี้นี่คือ ตรง ตูดเข็มแทงชนวนนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวขอรังปลอกนะครับ จริงสามารถถอดได้นะครับ ตรงนี้ก็คือ disconnector รอยที่ต่อกับ disconnector ของโครงปืนนะครับ อันนี้เรามาดูโครงปืนกันดีกว่า ตรงโครงปืนเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า จะมีตัว disconnector ตัวนี้ เป็นจุดๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือ ขาเตะปลอก คือนอกจากขอล้างปลอกดึงออกมาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นตัวเตะทำให้ปลอกกระเด็นออกมานะครับ ตอนยิงกระเด็นออกมา ทางด้านขวามือ ของช่องคลายปลอกตรงนี้นะครับ ที่อยู่บนสไลด์นี้ ตรงนี้จะเป็นตัวเตะปลอกนะครับ นี่ก็คือเซฟ นี่ก็คือนก นะครับ ก็ ดูแล้วก็ โอเคครับ ก็ถ้าจะเห็นเกือบหมดแล้ว ระบบลั่นไกอะไรก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไงมากนะครับ นี่ก็คือ ตัว ปลดแมกกาซีนนะครับ ปุ่มปลดแมกกาซีนฝั่งนี้ 1911 เนี่ยย้ายไม่ได้นะครับ แต่ปืนสมัยใหม่หลายๆอันเนี่ยเริ่มย้ายได้หมดละนะครับ ก็นี่คือการ ถอดประกอบนะครับ ถอด เอามาล้างของปืน 1911 Les Baer ครับทีนี้ก็มาถึงการจะประกอบปืนกลับคืนนะครับ แต่ก่อนจะประกอบเนี่ย ก็อยากจะ ทำการ ทำความสะอาดมันนิดนึงนะครับ จริงก็ทำความสะอาดไประดับหนึ่งแล้วแหละ นี่จะมีการ หล่อลื่น แล้วก็เคลือบผิวปืนนะครับ ผมก็มีอุปกรณ์ของผมมี2ตัวเนี่ย 1ตัวก็คือ Birchwood Casey Barricade นะครับ ตรงนี้ก็กลิ่นไม่เหม็น กลิ่นไม่แรง ค่อนข้างหอมเลยล่ะ แต่ก็ดมมากก็ไม่ดีนะครับ แล้วอีกอันนึงก็คือ Super Lube ตัวจาระบีเหลวอะไรเงี้ยครับ ไอตัวซ้ายเนี่ยผมซื้อที่วังบุรพานะครับ ส่วนตัวเนี้ยซื้อที่โฮมโปรได้ เป็นจาระบีหลอดนะครับ ก็จะเคลือบตัวปืนนิดนึงก่อนที่จะประกอบกลับเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเก็บ นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มากกว่านั้นก็คือ 1 ผ้าเล็กๆ แล้วก็ตะเกียบช่วยดันนะครับ ก็จะทำการ ฉีดเข้าไปในลำกล้องนะครับ แล้วก็เอาผ้า ช่วยในการชุบ แล้วก็เอาผ้าเข้าไป ป้องกันลำกล้องเปียกนะครับ เปียกด้วยน้ำยาจนเกินไป ก็ทำการลูดสักทีสองที ก็โอเคแล้ว นะครับผม นี้ก็ ฉีดตรงอื่นอย่างเมามันนะครับ แม้แต่ข้างนอกลำกล้องก็ฉีดด้วยได้นะครับ ฉีดไปหมดนะครับ โอเค แล้วก็ผ้า ก็จะเช็ดหน่อยหนึ่ง นี่การหล่อลื่นจะทำยังไงบ้างเอ่ย ก็ สูตรผมก็ดูมาจากพี่ผู้เชี่ยวชาญใน YouTube ที่ทำมาก่อนนะครับ ก็ มีการหยอดลำกล้องตรงนี้บ้าง ตรงนี้บ้าง จุดละหน่อยๆนะครับ แล้วก็จุดที่มีการเสียดสี เช่นตัวรางสไลด์ ตัวอกสไลด์นะครับ แล้วก็ แม้แต่จุดขัดกรอนนะครับ เห็นว่าเนี่ยระบบ 1911 ระบบ Browning Colt เนี่ยจะมีตัว ขัดกรอนเป็นลิฟต์ตรงนี้ 2 อันนะครับ แล้วขัดกับลำกล้องนะครับ นี่ก็คือตรงเต็ง นะครับ ก็ใส่เข้าไป ใส่อย่างนี้นี่หว่า ใส่ผิดแหมหายาก นะครับ แล้วก็ หากว่าจำได้ เราใส่บูชชิ่งอย่างนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็บิดมัน กลับเข้าไปในทิศ ตามเข็มนาฬิกานะครับ ให้มันเปิดค้างรอไว้อยู่ ตอนนี้ลำกล้องเราเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ สิ่งสำคัญก็คือ ตัวตรงเต็งเนี่ยต้องอยู่อย่างนี้นะครับ ส่วนหลอด บังคับ recoil spring ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ หันด้านแอนลงไป ที่ลำกล้องนะครับ ฟึบ แล้วก็เสียบสปริง กลับเข้าไป สปริงที่สำคัญนะครับ ว่าตัวขดเนี่ยต้องอยู่ด้านในนะครับ ไม่อย่างนั้นปืนจะฟังก์ชันผิดทันทีเลย ใส่ไปตามนี้ ฟึบ แล้วก็ทำการเสียบสไลด์นะครับ ก็ตอนจังหวะนี้ก็ต้องเอาเซฟลงไว้นะครับ ปึ๊บ เท่านี้ คราวนี้เราก็กลับมาที่จุดนี้ครับ จุดที่ผมเรียกว่าน่าจะยากเกือบที่สุดละ ก็คือ การใส่ ไอ้เจ้าตัว คัน ค้างสไลด์เข้าไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้แหละจุดสำคัญเลย ใช้ หลักนิดนึง จะเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันมีสปริง ที่จะคอยดัน ไอตัวคันค้างสไลด์เนี่ยให้อยู่ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวบังนะครับ เราก็เสียบตรงนี้เข้าไปให้ตรงรูนะครับ ตรงรูกับตรงเตง ซึ่งถ้าลำกล้องเราเสมอกับตรงนี้พอดีเนี่ย เราเสมอกับตัว dust cover หรือว่า รางป้องกันฝุ่นเนี่ย มันก็จะเสียบเข้าไปได้นะครับ อันนี้เหมือนจะเข้าไม่ได้ เข้าได้แล้วครับ ทีนี้ ทริคของผมก็คือ การเอาตะเกียบเนี่ยช่วยดันตัวนี้ นะครับ เราจะทำให้สามารถยัดไอตัว ขาคันค้างสไลด์เนี่ยลงไปตรงๆได้นะครับ ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึง ปึ๊บ ยัดเข้าไปได้แล้ว ครับ เข้าไปได้แล้วครับ นี้ก็มาดูต่อว่าทำยังไง อันนี้ก็ย้อนกลับ process เดิมนะครับ โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ ในขั้นตอนนี้ชอบที่จะพุ่งไอตัวหลอด ปิด recoil spring เนี่ยชอบที่จะพุ่งออกมาเหมือนกัน เพราะนั้น กดลงไป นะครับ แล้วก็ เอาเจ้าตัวนี้ ช่วยในการดัน ปึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ระดับที่เซฟระดับหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ประกอบเข้ามาที่เดิมละ ตะกี้เราได้หยอดพวก จาระบีเข้าไปนะครับ แต่ตะกี้ก็ยังโดนมืออยู่ดี ก็ ผมจะขอทำการหยอดซ้ำอีกหนึ่งนิดหนึ่งหน่อย ครับ ปึ๊บ หยอดจุดที่ต้องการหล่อลื่นเข้าไป โอเค ปึ๊บ เท่านี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็คือคลิปการอธิบายมารีวิวปืนนะครับ 911 Les Baer Monolith Heavyweight Hardchrome 11 มม. นะครับ ก็นี่คือคลิปแรกจะขาดตกพร่องอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ ครั้งหน้าก็จะมารีวิวเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม